สวัสดีท่านผู้ชมช anel Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ ขณะนี้แอดมินเดินทางมากับขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลานะครับ อยู่บนรถบชส รถนั่งพัดลมชั้นที่ 3 นะครับ บรรยากาศยามเช้าเวลา 6:30 น.ก่อนเข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสงครับ ก่อนเข้าทุ่งสงจะมีรถเก่าๆพวกนี้จอดอยู่นะครับ กำลังเข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสงครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็น แขวงโรงงานทุ่งสงนะครับ เป็นโรงรถจักรเลย รถเร็วขบวนที่ 169 ถึงชุมทางทุ่งสง 6:33 นาทีก่อนเวลา 2 นาทีครับ มาดีมากเลยครับ 169
ที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมทางทุ่งสงก่อนลงจากขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลา
สถานีชุมทางทุ่งสงเป็นสถานีแขวงนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานีสำคัญในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ขบวนรถสายใต้ ทุกขบวนนะครับ จะมาเติมน้ำตู้โดยสาร ที่นี่นะครับ โดยแอดมินเดินทางมากับขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 จากสถานีสุราษฎร์ธานีครับ ออกตอนประมาณ 4:30 นะครับ ถึงนี่ตอน 6:30 ใช้เวลา เดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ โดยค่าตั๋วรถนั่งพัดลมชั้นที่ 3 56 บาทครับ ขบวน 169 ใช้เป็นรถจากฮิทาชิหมายเลข 4520 นะครับ ตัวแรงเลยครับคันนี้ ขบวน 169 ถึงชุมทางทุ่งสงครับ ฮิตาชิ 4520 ทำขบวนมานะครับ จอดรอเวลาออก 6:45 นาทีครับ ขบวน 169 ขณะนี้เวลา 6:45 นาทีได้เวลารถเร็วขบวนที่ 169 ปลายทางยะลาจอดเทียบทางที่ 1 ออกจากชุมทางทุ่งสงครับ ตามเวลาครับตามเวลา รถเร็วขบวนที่ 169 ต้นทางกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลา ออกจากสถานีชุมทางทุ่งสง 6:45 น.ตามเวลาครับ มาดีไปดีเลยนะครับขบวน 169 วันนี้ตามเวลาครับ169 ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้รถสินค้าจอดอยู่ที่ทางที่ 3 ครับ เมื่อกี้ โคมตกรางเปิดแล้วนะครับ คานกั้นด้านทิศใต้สถานีชุมทางทุ่งสงกั้นแล้วนะครับ โดยขณะนี้เวลา 6:55 น. 10 นาทีหลังจากที่ขบวน 169 ออกจากชุมทางทุ่งสงครับ ขบวนรถสินค้าทำขบวนออกจาก สถานีชุมทางทุ่งสงในทางที่ 3 ครับ โอ้มุมสวยจริงๆครับ ที่ทุ่งสงนะครับ ออกชุมทางทุ่งสงตามท้ายขบวน 169 ไปเลยนะครับ ขบวนรถสินค้านะครับ โดยสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ เป็นสถานีชุมทางที่มีทางแยกจากเส้นทางรถไฟสายหลักไปยังเส้นทางรถไฟสายรองนะครับ ซึ่งเส้นทางรถไฟสายรองที่แยกไปคือเส้นทางรถไฟสายอันดามันนะครับ ที่จะไปจังหวัดตรังและสิ้นสุดที่อำเภอกันตังนะครับ จังหวัดตรัง โดยมีระยะทาง 92 กิโลเมตรครับ จะแยกที่ประแจตัวนี้เลยนะครับ บรรยากาศหลังจากขบวนรถสินค้าออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงไปแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ชุมทางทุ่งสง มีทั้งต้นจามจุรีนะครับ ต้นใหญ่หลายต้นเลยนะครับ และภูเขาทางด้านหลังนะครับ อันนี้คือมองไปทางด้านทิศใต้นะครับ ส่วนมองไปทางด้านทิศเหนือนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวอาคารสถานีชุมทางทุ่งสงทางด้านซ้ายมือครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับเนี่ยเป็นภูเขานะครับ เราจะเห็นทางด้านขวามือนี่นะก็จะเป็นวัดเขาปรีดีนะครับ โดยมีรถพ่วงเก่าๆจอดเต็มเลยนะครับ มีรถบสพ.หมายเลข 67 ด้วยนะครับ คันนี้น่าจะเป็นสีครีมแดงนะครับ แต่ตอนนี้สีซีดสีลอกหมดแล้วนะครับ ที่สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ โดยข้างๆป้ายสถานีด้านทิศใต้นะครับ มีป้ายบอกทิศทางสถานีข้างเคียงด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีชุมทางทุ่งสง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งทางด้านทิศเหนือของสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ คือทางฝั่งนี้นะครับ เป็นสถานีรถไฟคลองจังครับ ซึ่งทางด้านทิศใต้จะแยกไปนะครับ เป็น2ฝ่าย นั่นคือในส่วนของทางรถไฟสายหลัก และทางรถไฟสายรองนะครับ นั่นคือสายกันตัง สายตรังนั่นเองนะครับ สายอันดามัน โดยเส้นทางรถไฟสายหลักจะไปยังสถานีรถไฟสายใหญ่ครับ และทางรถไฟสายรองจะไปที่สถานีที่วังนะครับ โอ้โห ดูมุมนี้สวยมากๆเลยนะครับ เนี่ยเป็นโครงหลังคานะครับที่ทุ่งสงเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเสาคู่ไปนะครับ แต่ละคู่แต่ละคู่ บนจอแสดงสถานะบอกมานะครับว่าขบวน 83 วันนี้ตามเวลานะครับ ออกคลองจันดี 7:04 น.นะครับ จะถึงทุ่งสง 7:31 น.ครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ชุมทางทุ่งสงเป็นขบวนรถด่วนเลขที่ 83 ต้นทางจากส ถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี ตรัง ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
มีการประกาศอีกสักครู่ขบวน 83 จะเข้าชุมทางทุ่งสง ในชานชาลาที่ 1 นะครับ ซึ่งแอดมินทราบมาว่าขบวน 83 ในเที่ยวนี้ลากมายาวพอสมควรนะครับ และมีการพ่วงรถจัดเฉพาะมาทางด้านตอนท้ายอีกด้วย เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับว่า 83 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ขณะนี้เวลา 7:31 น.รถด่วนขบวนที่ 83 ปลายทางสถานีตรัง เข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสง ชานชาลาที่ 1 ครับ 83 เที่ยวนี้พ่วงรถจัดเฉพาะมาทางด้านตอนท้ายด้วยนะครับ แถมทั้งวันนี้ถึงทุ่งสง 7:31 น.ตามเวลาเลยนะครับ ขุมพลังน้องใหม่ครับ QSY หมายเลข 5212 ครับ โอ้ตัวนี้ใหม่มากครับบนสป 1062 นะครับ นี่นะทางด้านท้ายขบวน 83 นะครับ คันนี้เป็นคันที่ 14 รถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 นะครับ รุ่นยี่ห้อฮุนไดจากเกาหลีใต้นะครับคันนี้ สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปดูรถจัดเฉพาะคันนี้นะครับ คันนี้ชื่อจริงๆของมันนะครับไม่ได้เป็นชื่อว่ารถจัดเฉพาะปรับอากาศนะครับ แต่ว่ามีชื่อว่า รถประชุมปรับอากาศนะครับ ตัวย่อนั้นคือ บปช.ปหมายเลข1นะครับ รถประชุมปรับอากาศ เป็นรถที่ ใช้ในการเช่าเหมานะครับพ่วงพิเศษมา ไม่ได้พ่วงประจำในขบวนใดๆนะครับ โอ้ออร่าจับมากครับ รถจัดเฉพาะนะครับ โดยรถ ประชุมปรับอากาศ หรือว่า รถบปช.ป.1 คันนี้นะครับ ไม่ได้เป็นรถประชุมปรับอากาศมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่1นะครับ ซึ่งเป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่1รุ่นที่มีห้อง นอนจำนวน9ห้องโดยมี ที่นั่งทั้งหมด15ที่นั่งนะครับ ก็เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับซึ่งเป็นรถบนอป.ที่มีทั้งหมด7คันนั่นคือบนอป.หมายเลข1ถึงหมายเลข7นะครับ ซึ่งรถบปช.ป.1 รถประชุมปรับอากาศคันนี้นะครับ ดัดแปลงมาจาก รถนอนปรับอากาศชั้นที่1ซึ่งผลิตโดยบริษัท คิชะเซโช ไคชะนะครับประเทศญี่ปุ่น โดยมีการส่งมอบ ให้กับ รถไฟไทยนะครับเมื่อ วันที่ 16 กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2511 นะครับ แต่ต่อมา ก็ได้มีการสั่งซื้อ รถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 รุ่นใหม่มานะครับ ซึ่งเป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 ที่รวมไปถึง นี่ด้วยนะครับ ชั้นที่ 1 แบบนี้เลยจาก บริษัทฮุนไดประเทศเกาหลีใต้นะครับ ดังนั้นแล้ว รถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 คันที่ แอดมินกล่าวไว้ข้างต้นนะครับที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งมี 7 คันนั้น ก็ได้ ถูก นำไปดัดแปลงนะครับเป็นรถต่างๆครับ เช่นรถ นอนปรับอากาศชั้นที่ 1 หมายเลข 1 หมายเลข 3 หมายเลข 6 ครับ นำไปดัดแปลงเป็นรถ เสบียงปรับอากาศนะครับ แต่ว่า คันหมายเลข 5 นะครับ บนอป.หมายเลข 5 มีการดัดแปลงนะครับเป็นรถ ประชุมปรับอากาศคันนี้เลยนะครับ โดยมีการดัดแปลงจากบริษัทกฤษกลการราชสีมานะครับ และได้ทำการส่งมอบ เป็นรถประชุมปรับอากาศเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 นะครับ โดยในครั้งนี้มีการพ่วงรถประชุมปรับอากาศคันนี้มากับ รถด่วนขบวนที่ 83 ปลายทางสถานีตรังนะครับ มีการทำสีอะไร ต่างๆนะครับมาจากโรงงานมักกะสันนะครับสีเงามากเลย นอกจากพ่วงตู้เสริมรถประชุมปรับอากาศนะครับ ก็ยังพ่วงตู้เสริม รถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 ครับ คันที่ 13/1 นะครับ ซึ่งในริ้วขบวนก็ยังพ่วงรถนอน ปรับอากาศชั้นที่ 2 คันนี้มาด้วยนะครับ โดยเป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 หมายเลข 1062 ครับ เพิ่งออกวาระมาใหม่ๆเลยนะครับโอ้โห สีบาดใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีรถ ได้ออกปรับปรุงวาระใหม่นะครับมาให้บริการแก่พี่น้องประชาชนนะครับที่เดินทางด้วยรถไฟนะครับ สวยงามจริงๆครับ มากันด้านหน้ารถจักรขบวน 83 นะครับ ซึ่งขณะนี้เป็นเวลา 7:41 น.ได้เวลารถด่วนขบวนที่ 83 ปลายทางตรังออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงตามเวลาครับ มารับชมริ้วขบวน 83 เต็มๆนะครับ ออกจากชุมทางทุ่งสง โดยมี รถพ่วงเสริมเยอะแยะเลยนะครับ แถมทั้งเป็นรถประชุมปรับอากาศทางด้านตอนท้ายนะครับ ไปไหน อ๋อ บนทปหมายเลข 1062 ครับคันนี้ สวยงามจริงๆ คันสุดท้ายครับคันสุดท้าย ริ้วขบวนสวยงามมากนะครับขบวน 83 โดยจะ แยกไปทางขวามือนะครับ เพื่อเข้าสู่เส้นทางรถไฟสายอันดามันนะครับ ออกไปแล้วครับขบวน 83 เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางมาที่สถานีชุมทางทุ่งสงโดยขบวนรถเร็วขบวนที่ 169 ปลายทางยะลานะครับ และมารับชมขบวนต่างๆเข้าออกสถานีชุมทางทุ่งสง ตลอดจนขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 ที่พ่วง รถจัดเฉพาะ โดยเป็น รถประชุมปรับอากาศมาในริ้วขบวนนะครับหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบใจคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ฝากใครที่ตามกดแจ้งเตือน เพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ